สวัสดีครับพี่น้อง โอ้ย พี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ของฝากมาอีกแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว กบต้มเลยได้ครับนี่ต้มเรียบร้อยแล้ว กบมื้อนี้จะมาเฮ็ดน้ำพริกครับมาเฮ็ดน้ำพริกหรือว่าป่นกบนั่นน่ะพี่น้อง ส้มผักแม่เพิ่นฝากมาให้ พี่น้องเอ้ย แม่ก็ฝากป้าก็ฝากพี่น้องเอ้ยมาส้นกันอ่า ส้มผักส้มผัก เป็นผักกาดบ้านเฮาตัวนี้ผักโขมหน่อยอ่อนๆครับผมจะเอามาลวกกินกับป่นกินกับน้ำพริกครับ เนาะเป็นผักโขมครับผักโขมเพิ่นเอิ้น ผักโขมเผาเด้อครับเอ้ยผักโขมอิหยังดอกผักโขมอิหยังดะชื่อเพิ่น เรียกมันผักโขมเผาหรือผักโขมหยังดะ แบบว่าต้นอ่อนๆขาวๆนะครับ แม่เพิ่นเก็บมาแต่สวนเอามาฝากมาตอน แตงบ้านเฮาครับแตงป่า ตัวนี้น่าจะเป็นของป่าหรือเป็นของย่าก็บ่รู้นะครับน่าจะเป็นของย่าล่ะนี่ มักถั่วถั่วฝักยาวบ้านเฮาเห็นบ่พี่น้องขาว ขาวอวยสวยนี่นี่นี่เห็นบ่นี่ของป่า ป่าเพิ่นฝากมา ครับของย่าก็เป็นมักถั่วปีเนาะมักถั่วปี เนาะ ครับตัวนี้ก็เป็นมักดิบใหม่ที่มาเผากินกับ น้ำพริกกบมื้อนี้ล่ะพี่น้องเนาะไปไปไปเริ่มกระบวนการกันครับ พี่น้อง อ่า <coughs> ข้าวไหม้ครับพี่น้อง เรื่องแดวฮ้อนๆด้วยครับนี่ ใส่เพิ่งแดวครับ อ่ะเดี๋ยวไปเอาไปจัดการ อ่าเมนูเฮาดีกว่าครับ ครับมาตำพริกกันก่อนพี่น้อง พริกผมกับขัวครับ ขัวเอาเนาะครับเนาะขัวใส่กับต้นหอม เอ้ยกับหัวหอมโอ้ จะแม่น เบาพิษพี่น้องเอ้ยย่านแต่บ่ได้เบา <laughs> ขัวใส่กับหอมแดงเนาะ ขัวให้มันหอมครับพี่น้อง ที่จริงบางคนเขาก็มักมักพริกป่นนะครับอืมผมบ่มัก มักหมกพริกสดไอ้มิกพริกสุกมาเผาเอา มาเผามาขัวเอา อ่ะเดี๋ยวขอตำพริกเช็คข้าวกันครับ แป๊บหนึ่งครับ โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะกบใส่เลยครับเลย กบโอ้ตับมันครับพวงน้ำมันมัน <laughs> เอาเดี๋ยวผมแกะกบใส่ก่อนครับ เอาแกะแล้วเดี๋ยวพี่น้องเลยโอ้ แบบทุลักทุเลเลยพี่รุพี่น้องเลย อืมหนังกับบริทีมนะครับมันเปื่อยดีอยู่ เพราะผมต้มเนี่ยมันเปื่อยอยู่ อืมสะออนมันครับผม เลยเต็มโคกนึง <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตตำก่อนพี่น้องจะข่าวเนาะ ใส่แป้งนัวไว้ก่อนจักหน่อย ก่อนที่ตำก็ได้ให้มันเข้ากันเนาะครับเนาะ โอ้เบิดพอดีครับใส่เบิดนี่แหละนะ ครับเดี๋ยวตำก่อนครับ ครับพี่น้อง ค้างน้ำเดือดไว้ครับลวกพวกผม พี่น้อง เดี๋ยวผมจะมาลวกพวกผมเนาะ ค้างหนึ่งกระเพรามักใหม่ไว้ครับพี่น้อง อันนี้ก็เสือลวกลวกแล้วเราก็ อย่าไปเฮิงครับลวกให้มันสุก ลวกให้มันสลดเนาะครับเนาะ พวกผมอ่อนครับพวกผมหน่อยๆอ่อนๆนี่แหละ ผมก็ล้างน้ำมาอย่างดีเลยล่ะพี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็เผาหมกนี่ใหม่พี่น้อง ขาดแต่ตำป่นบางหันใหม่เบิดหมกนี่ใหม่ก็ได้ <laughs> ขาดแต่ไปตำป่นอยู่พี่น้องบางหัน น้ำเดือดๆเนาะเดี๋ยวรอให้มัน ทั่วก่อนครับให้มันสุกมันทั่วก่อนเนาะ เราก็ไปเอา เราก็ไปเอาสลุงน้ำเย็นอีกได้ครับ สลุงน้ำเย็นอีกเทื่อนึงนะครับเนาะ เดี๋ยวรอให้มันสุกก่อนครับแป๊บนึงเนาะ อย่าให้มันเปื่อยเลยครับมันสิบ่แซ่บ เดี๋ยวรอแป๊บนึง โอเคครับพี่น้อง ลวกแล้วครับสลดแล้วพี่น้อง จัดเลยตักใส่น้ำเย็นเลยได้ครับนี่ นี่ผมเตรียมน้ำเย็นมาเลยนี่ นี่ไงลงน้ำเย็นเลยพี่น้อง <laughs> จังไหนครับลงน้ำเย็นเรียบร้อยครับเดี๋ยวเอาขึ้น เดี๋ยวเอาสาวขึ้นได้ครับบาน แป๊บเดียวก็เอาขึ้นเนาะ เพราะผมเตรียมน้ำเย็นไว้ ฮะพี่น้อง เดี๋ยวผมเอาขึ้นก่อนครับ แป๊บเดียวนะครับ อย่าแช่ไปเหิง เดี๋ยวเราก็ให้มันสะเด็ดน้ำ หาวิธีทำให้มันสะเด็ดน้ำครับ ฮะพี่น้อง ไปต่อเฮา ผมก็เตรียมน้ำซุปมาแล้วครับ น้ำซุปก็แต่แต่ต้มใส่กบมื้อนี้ใส่น้ำซุปหน่อยแน่ยานมันเค็มครับมัน เอา มาปรุงก่อนเบิ่งซะก่อนพี่น้องเอ้ย อย่ามันเค็มไหม เพราะว่ามัน น้ำซุปผมต้มหน่อย อย่ามันเค็มแห้งไหมพี่น้อง ครับ โอ้ย เดี๋ยวได้เลยพี่น้องเลย <laughs> เดี๋ยวผมขอหั่นหั่นผักมาใส่ก่อนครับ โอเคครับพี่น้อง ผักหอมมาแล้วผักชีต้นหอมครับ โอ้ย ซื้อมาสิบบาทใส่เบิร์ดเลยครับพี่น้อง <laughs> <laughs> มาหอมๆเนาะ เฮาบ่ได้คนดอกพี่น้องก็เอามาเฮาก็ตากเลยครับเนาะให้มันไป อ่าสะสมกันอยู่ในตอนเฮาตากพุ่นน่ะ มันจะซ้ำผักหอมจะซ้ำ เรียบร้อยครับพี่น้องน้ำพริกกบครับโอ้ยเต็มถ้วยโจโก้เลยพี่น้องเอ้ยกบตกใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ส้มผักแล้วพิเศษครับพี่น้องนี่ ส้มผักแม่เพิ่นฝากมาเนาะมาจากบ้านเฮาพุ่นน่ะ โอ้ยแซ่บพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็น ผักขมผมลวกไว้ ไม่ได้บ่ได้แยกจานครับ ผักขม อันนี้ก็จะเป็นหมักดินฝาหรือหมักนี่ไหม้บ้านเฮานะ เผาอย่างดีครับ เผาบางนี่ไหม้ไว้ข้ามาตำกบ ใหม่เบิดพี่น้องได้เครื่องหนึ่ง <laughs> ฮะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้องไปเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณทุกซับทุกไหลด้วยครับเด้อขอบคุณทุกการติดตามครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ